วิธีเลือกหุ้นพื้นฐานดีด้วยปัจจัยเชิงปริมาณ
ปัจจัยเชิงปริมาณ เป็นข้อมูลด้านตัวเลข เราจะเลือกหุ้นพื้นฐานดีจากปัจจัยเชิงปริมาณ โดยวิเคราะห์ดูว่าบริษัทเนี้ยมีผลการดำเนินงานเป็นยังไง มีฐานะการเงินดีไหม เติบโตมากน้อยแค่ไหน ซึ่งจะดูได้จากงบการเงิน และจากอัตราส่วนทางการเงินต่างๆ
งบการเงินมีองค์ประกอบสำคัญที่เราควรรู้จักก็คือ หนึ่ง งบแสดงฐานะการเงิน สอง งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ สาม งบกระแสเงินสด สี่ หมายเหตุประกอบงบการเงิน
งบแสดงฐานะการเงิน งบนี้จะบอกรายการสินทรัพย์ รายการหนี้สิน และส่วนของผู้ถือหุ้น โดยสินทรัพย์จะเท่ากับหนี้สินบวกทุน หรือส่วนของผู้ถือหุ้น
งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ จะบอกว่าบริษัทเนี่ยมีผลประกอบการดีไหม ทำธุรกิจเก่งไหม จะบอกรายได้ ค่าใช้จ่าย กำไร ขาดทุน โดยรายได้ลบค่าใช้จ่ายจะเท่ากับกำไรหรือว่าขาดทุน
งบกระแสเงินสด จะบอกสภาพคล่องว่ามีเงินสดหรือรายการเทียบเท่าเงินสดหมุนเวียนในธุรกิจเป็นยังไง
หมายเหตุประกอบงบการเงิน เป็นคำอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมของงบการเงิน
นอกจากดูงบการเงินแล้ว เราก็จะดูอัตราส่วนทางการเงินด้วย โดยอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญที่นักลงทุนมือใหม่อย่างพวกเราควรรู้จักก็คือ หนึ่ง อี พี เอส Earning per share หรือกำไรสุทธิต่อหุ้น บริษัทที่มีแนวโน้มของ อี พี เอส เพิ่มขึ้น ก็คือบริษัทที่ทำกำไรสุทธิได้มากขึ้น ที่มีแนวโน้มการเติบโตมากขึ้น
สอง ดี อี Debt to Equity Ratio หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุน บริษัทไหนที่มี ดี อี ยิ่งน้อยเนี่ยก็ยิ่งดี
สาม Interest Bearing Debt to Equity Ratio อัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อทุน ค่านี้คล้ายๆกับค่า ดี อี เพียงแต่ว่าหนี้สินเนี่ยจะคิดเฉพาะที่มีดอกเบี้ย บริษัทไหนที่มีค่านี้ยิ่งน้อยยิ่งดี
สี่ อัตรากำไรขั้นต้น Gross Profit Margin หรือ จี พี เอ็ม เราอ่ะควรจะเลือกบริษัทที่มีอัตรากำไรขั้นต้นที่มีความสม่ำเสมอ บางปีอ่ะก็อาจจะลดลงได้ แต่ถ้ายิ่งสูงขึ้นได้เนี่ยก็ยิ่งดี
ห้า อัตรากำไรสุทธิ Net Profit Margin หรือ เอ็น พี เอ็ม เราควรเลือกบริษัทที่มีอัตรากำไรสุทธิมีความสม่ำเสมอ คล้ายๆกับอัตรากำไรขั้นต้น บางปีเนี่ยอาจจะลดลงได้ แต่ถ้าบริษัทไหนทำอัตรากำไรสุทธิให้เพิ่มสูงขึ้นได้เนี่ยยิ่งดี
หก อาร์ โอ อี Return on Equity หรืออัตราส่วนผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้น เราควรเลือกบริษัทที่มี อาร์ โอ อี เนี่ยมีความสม่ำเสมอ บางปีเนี่ยอาจลดลงได้ แต่ถ้ายิ่งสูงขึ้นได้เนี่ยก็ยิ่งดี
คลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปภาพรวมของการเลือกหุ้นด้วยปัจจัยเชิงปริมาณ ส่วนข้อมูลบริษัท ข้อมูลงบการเงิน เราจะดูได้จากไหน หรืออัตราส่วนทางการเงินต่างๆ ที่เราพูดถึงไปเนี่ยมันคืออะไร ไว้เพื่อนๆรอติดตามต่อใน อี พี ต่อๆไปนะ
ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ